สวัสดีค่ะ ทีมงานเกม9 หยินนะคะ วันนี้นะคะเรามาอยู่กับโปรโมชั่นนะคะ ประจำวันที่ 11 ตุลาคมนะคะ ถึง 16 ตุลาคมนะคะสำหรับโปรโมชั่นนี้นะคะ ก็สามารถเข้าร่วมได้ทั้ง 2 เซิร์ฟเวอร์เลยนะคะ เงื่อนไขโปรโมชั่นของเรานะคะ เพียงผู้เล่นสะสมยอดเติมทองถึง 60 ทองนะคะ หรือว่า 300 บาทเนี่ย ผู้เล่นก็จะได้รับไอเทมฟรีๆไปเลย 1 ชิ้นนะคะ นั่นก็คือประดับเอวนะคะ จี้โคมไฟผีเสื้อนะคะ ก็จะมีลักษณะเป็นสีฟ้าๆแบบนี้ 300 บาทของเรานะคะ ผู้เล่นจะไม่สามารถทำการเติมทบได้นะคะ 300 บาทจบแล้วจบเลยนะคะ สะสมยอดเติมทองถึง 600 ทองหรือว่า 3,000 บาทนะคะสำหรับโปรโมชั่นนี้นะคะ ผู้เล่นจะได้รับไอเทมฟรีๆไปเลยนะคะจำนวน 5 ชิ้นนะคะโหเรียกได้ว่าคุ้ม 2 ต่อ สำหรับไอเทมชิ้นแรกของเรานะคะ นั่นก็คือประดับเอวนะคะ จี้โคมไฟผีเสื้อก็คือจะเป็นไอเทมชิ้นเดียวกันนะคะ กับสะสมยอดเติมทอง 300 บาทนะคะ แต่ว่ามาถึงชิ้นที่2นะคะ นั่นก็คือกริดนะคะ มีดคำนับพุทธนะคะ อันนี้ก็จะเป็นแฟชั่นกริด ผ้าคลุมนะคะ ไล่เมฆาร้อยกองนะคะ ชื่อ <laughs> ตอนอ่านชื่อรู้สึกมันแบบติดติดนิดนึงนะคะ แล้วก็ประดับหลังนะคะ อันนี้อาจจะเห็นว่าคล้ายๆกับเฮ้ยมันเป็นคล้ายๆเหมือนจี้เลย แต่ว่ามันคือไอเทมที่เอาไว้ใส่ประดับหลังของเรานะคะ นั่นก็คือโคมจันทร์ผลึกหยกนะคะ เป็น พูดง่ายๆก็คือใส่ซ้อนทับกับผ้าคลุมได้เนาะ ส่วนสำหรับไอเทมแถมฟรีชิ้นสุดท้ายของเรานะคะ ผู้เล่นนะคะจะต้องมาลงทะเบียนเพื่อเลือกรับไอเทมชิ้นใดชิ้นหนึ่งนะคะ ไม่ว่าจะเป็นเมนดาบเดียวนะคะ ฝักดาบพิชิต เมนกระบี่เดียวนะคะ ขลุ่ยมารหยกหรือว่าจะเป็นสายแฟชั่นนะคะ เดินท่องยุทธภพนะคะ นั่นก็คือชุดหมอกลวงมัจฉาหมึกนะคะ เดี๋ยวเราจะไปช่วยผู้เล่นเลือกกันนะคะ ว่าวันนี้นะคะทีมงานจะมาอวย <laughs> ทีมงานจะมาอวยแฟชั่นชิ้นไหนนะคะผู้เล่นสามารถ ทายคำตอบไว้ในใจกันได้เลยนะคะ เรามาลองเขาเรียกว่าเรามาลองแบบทายใจทีมงานเล่นๆว่าวันนี้ทีมงานจะกรีดกราดกับไอเทมชิ้นไหนนะคะ โอเค เดี๋ยวขออนุญาตปิดเลย ทาดา อันนี้ก็จะเป็นในส่วนของตัวละครผู้ชายนะคะ ในส่วนของตัวละครผู้ชาย ชิบเดี๋ยวเรามาดูแฟชั่นชิ้นแรกกันนะคะ นั่นก็คือ เป็นเครื่องประดับใช่ไหมประดับเอว เป็น นี่โคมไฟผีเสื้อ ก็จะเป็นแบบโทนสีฟ้าแบบนี้นะคะนี่ อุ้ย ทำไมมันอ๋อหมุนได้แล้วทำไมเมื่อกี้ใช้ลูกศรหมุนจอไม่ได้แล้วนี่ก็จะเป็นสีฟ้าขาวนะคะ ประมาณนี้ ชิ้นต่อมานะคะ ก็จะเป็นในส่วนของกริดใช่ไหม เอาจริงๆ อันนี้ทีมงานก็อยากเห็นนะคะ อยากเห็นเป็นการส่วนตัว <laughs> เพราะแฟชั่นกริดเนี่ยเราจะหาที่แบบว่าสวยๆ โดดเด่นโดดเด่นยากมากนะคะ แต่ว่าอันนี้มันดูแบบ เอาว่ะ ใส่แฟชั่น กริด เฮ้ย <laughs> เดี๋ยว จะบอกว่าตอนแรกว่าจะกำลังแซวว่าหรือจะเอาหมูกิโลดีนะคะ เฮ้ย ทำไมพวกแฟชั่น2ดาวมันชอบจะมี action แบบนี้เนาะ เพราะว่าครั้งที่แล้วที่เราเล่นกันก็จะเป็นไอ้กรรไกรจระเข้อะไรนั่นใช่ไหม <laughs> ลงไปนั่งรับเฉย อันนี้คือลือมีความลับกับเราใช่ไหม โอ้น่ารักจัง แต่ว่าอันนี้คือตัว action มันจะออกมาตอนที่เรา กดเขาเรียกว่าอะไรอะเอาอาวุธออกมาเท่านั้นนะคะ ก็จะมานั่งรับกัน นั่งรับกันทั้งวันนะคะ ตื่นเช้ามาอีกทีมีดหายไปแล้ว <laughs> โอเคค่ะ สำหรับแฟชั่นฟรีชิ้นต่อมานะคะ นั่นก็คือผ้าคลุมไล่เมฆาร้อยกองนะคะ เป็นผ้าคลุมสีม่วงชมพู <laughs> เกมนี้มันทำให้เราแบบ ไม่มั่นใจในการเลือกสีนะคะ เลือกสีผ้าคลุม ร้อยกองนะ ถ้าเกิดว่าเมื่อกี้ทีมงานเขาบอกว่าอันนี้คือสีม่วงและอันนี้คือสีอะไรวะ <laughs> เราจะใช้คำว่าเป็น ม่วงแบบ ม่วงอ่อนใช้คำนี้แล้วกัน ก็จะเป็นแนวสีม่วงอ่อนนะคะ ทั้งสองอันของผู้ชายและผู้หญิงลักษณะคล้ายๆกันนะคะ อย่าใช้คำว่าลักษณะคล้ายกันเลย แม่งคล้ายกันเลยดีกว่านะคะ ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของลวดลายนะคะ ของประดับตกแต่ง รวมไปถึงสีด้วย เป็นสีเฉดม่วงอ่อนแล้วกันนะคะ ชิ้นต่อมานะคะ จะเป็นเครื่องประดับหลังนะคะ ประดับหลัง ชิบ โคมจันทร์ผลึกหยกน่ารัก น่ารักมากจริงๆนะ จะบอกว่าอันเนี้ยมันเหมือนงานเรซินน่ะ มันจะมีลายคล้ายๆประมาณนี้อยู่นะคะ ถ้าเกิดเป็นงานเรซินจะสวยมาก จะบอกว่าอันเนี้ยเคยทีมงานเคยแบบเคยทำพวกเรซินอยู่พักหนึ่งส่งมาจากจีนเหมือนกัน ก็จะเป็นลายประมาณนี้นะคะ สวยๆ อันนี้คือเหมือนกับว่าสินค้าที่เห็นได้จริงในโลกแห่งความจริงนะคะ อันนี้ก็จะเป็นประดับหลังเนาะ ใส่พร้อมกับผ้าคลุมได้เลยนะคะ แต่ว่าพอเราใส่คู่กับผ้าคลุมอะไรอย่างเงี้ย เห็นไหมว่ารายละเอียดของเรามันจะเหมือนกับว่า เขาเรียกว่าอะไรวะ รายละเอียดมันจะ เหลื่อมๆล้ำๆนิดนึงนะคะ โอเคค่ะ มาถึงแฟชั่น 3 ชิ้นสุดท้ายของเรานะคะ ที่ ถ้าผู้เล่นสะสมยอดถึง 3,000 บาทเนี่ย ผู้เล่นจะต้องมาลงทะเบียนเพื่อเลือกรับชิ้นใดชิ้นหนึ่งนะคะ เดี๋ยวเราจะมาเริ่มกันที่ดาบเดี่ยวแล้วกันเนาะ เดี๋ยวทีมงานขออนุญาตปิด เราจะได้มองเห็นกันชัดๆนะคะ เดี๋ยวเราใส่ดาบเดี่ยวรอเลยแล้วกัน อาวุธ ดาบเดียว ฝักดาบพิชิตนะคะ จะบอกว่าเป็นตัวแฟชั่นที่แบบดูเท่มาก ไงล่ะ อันนี้มันเป็นดาบที่ยาวมากเลยนะ ถ้าเอาตามความคิดทีมงาน อันนี้คือแม่งยาวยาวพอๆกับหอกสั้นเลยอะ แล้วก็ลักษณะคล้ายกระบี่ อู้อย่างเท่ ประเด็นคือมี skill เป็นของตัวเองด้วยนะคะ เดี๋ยวเรามาลองกดเล่นกันดีกว่า กุย ดาบเก็บเข้าที่ยุทธจักรเงียบเหงา ฮะ อ๋อ เดี๋ยวนะ มันเปลี่ยนวิธีเก็บดาบเหรอ อ๋อ โอเคนะคะ มันก็คือเป็นการ เขาเรียกว่าอะไรอะ เปลี่ยนวิธีที่เราจะใช้ในการเก็บดาบนะคะ แต่ถามว่า อย่างเท่เลย อันนี้ก็เป็นลักษณะที่ตอนใช้ skill นะคะ อันนี้ก็จะเป็นการเก็บดาบปกติ อันนี้ส่วนตัวทีมงานว่าทีมงานชอบนะ แต่ว่าเดี๋ยวเราจะไปดูกันว่าอีก2ชิ้นที่เหลือมันจะทำให้ทีมงานชอบที่สุดหรือเปล่า แต่ว่าถามว่าใครที่แบบว่าเป็นเมนดาบเดี่ยวก็โอเคนะ เพราะว่าดูสวยอยู่ ชิ้นต่อมานะคะ กระบี่เดี่ยวนะคะ ขลุ่ยมารหยก เดี๋ยวเราใส่กระบี่รอ ขลุ่ยมารหยก เอาวะ ขลุ่ยมารหยกเลือด เอาวะ สีชมพูจ๊ะแจ๋ อันนี้คือสีแดงเนาะ อันนี้ก็เป็นของผู้ชายนะคะ ของตัวละครผู้หญิง โอ้ชมพูมากเลย คล้ายๆกับไอ้นี่เลยวะ ไอ้ขลุ่ยหยกเขียวอะ แค่เปลี่ยนสีนะคะ มันก็จะเป็น skill ของเขานะคะ สีชมพูจ๊ะแจ๋ คือส่วนตัวสำหรับทีมงานนะคะ ถามว่าสีแฟชั่นเนี่ยมันสวยไหม คือมันสวยนะ แต่ด้วยความที่ว่าเราเห็นขลุ่ยหยกมาก่อนแล้วไง คือเหมือนกับว่าเอาขลุ่ยหยกมาย้อมเป็นสีแดงนะคะ มันก็เลยมีความรู้สึกว่ามันไม่ได้ว้าวขนาดนั้น แต่ว่าถ้าเกิดว่าเรายังไม่เคยเห็นขลุ่ยหยกแล้วมาเห็นขลุ่ยนี้อะ ทีมงานว่ามันสวยกว่าขลุ่ยหยกนะ แต่ด้วยความที่ว่าเราเห็นขลุ่ยหยกมาแล้วไง เพราะฉะนั้นสำหรับสายกระบี่เดี่ยวก็พิจารณาเอานะคะ สำหรับสุดท้ายนะคะ ชุดหมอกลวงมัจฉาหมึกนะคะ เดี๋ยวเรามาดูกันว่าชุดแฟชั่นจะหน้าตาเป็นอย่างไรนะคะ โอ้โห ขาวโบ๊ะ โอ้โห ชุดสีขาวสดใสนะคะ กลายเป็นว่าเข้ากับจี้เอวเราเลยนะคะ แต่ว่ามีความไม่เข้ากับ <laughs> แต่ถามว่ามันเข้ากับผ้าคลุมไหม มันก็ได้อยู่นะคะ คือใส่ก็ดีนะคะ แต่ว่าไม่ใส่ก็ได้ <laughs> ใส่ก็ดีไม่ใส่ก็ได้นะคะ แต่ว่าสำหรับทีมงานแล้วทีมงานเป็นคนชอบสีขาวไง แล้วเราก็จะแบบมี skill เป็นของตัวเองนะคะ เป้าหมายจะต้องเป็นเพื่อนร่วมทีมของเจ้า ต้องอยู่ในทีมด้วยเหรอ เฮ้ย เอาอ่ะ เดี๋ยวทีมงานขออนุญาตสร้างเพื่อนร่วมทีมก่อนนะคะ คือต้องบอกก่อนเลยนะคะ อันนี้น่าจะเป็นแฟชั่นชิ้นแรกเลยนะคะ ที่ตัว skill ในการรีวิวเนี่ย คือ skill ต้องใช้กับเพื่อนร่วมทีม กินแตงโมปาแตงโม เก็บเจ้าโง่ได้คนหนึ่ง ฮ่าฮ่าฮ่า คือยังไงวะอ๋อ ก็ไม่แปลกใจนะคะ ที่เราเอาไว้เล่นกับเพื่อนร่วมทีม เพราะว่าในกรณีที่เราเล่นพิเรนอย่างนี้นะคะ ถ้าเกิดว่าไม่ใช่เพื่อนที่สามารถร่วมทีมกับเราได้จริงๆ ก็คือน่าจะโดนด่า ถ้าใครคิดไม่ออกว่ามันกำลังทำอะไรอยู่หลายคนคงอาจจะเคยได้ดูแบบโจ๊กของฝรั่งใช่ป่ะ ที่ว่าเขาใช้เปลือกกล้วยอะค่ะ โดยที่เขาบอกว่าการเหยียบเปลือกกล้วยแล้วมันจะทำให้ลื่นล้มอะไรอย่างเงี้ย ของเราก็มีแรงบันดาลใจมาจากตรงนั้นนะคะ แต่ของเราจะใช้เป็นเปลือกแตงโมนะคะ ทำให้เพื่อนลื่นล้มแล้วเราก็หัวเราะใส่นะ ก็ไม่แปลกใจนะคะว่าทำไม skill นี้ควรใช้กับเพื่อนที่อยู่ในตี้ของเรานะคะ เพราะว่าถ้าเราไปใช้กับคนอื่นนะคะ ไม่โดนด่าก็โดนกระทืบ <laughs> โอเคค่ะ อันนี้ก็เป็นในส่วนของแฟชั่นตัวของชุดนะคะ อันนี้จะเป็น skill ของส่วนชุดเนาะ สำหรับทีมงานนะคะ ถ้าเกิดว่าถามว่าในบรรดา 3 ชิ้นนี้ ถ้าเกิดมีคนถามว่าเฮ้ยทีมงาน ถ้าเกิดว่าเป็นทีมงานเนี่ยจะเลือกอันไหนนะคะ สำหรับทีมงานเนี่ยก็ถ้าเกิดว่าทีมงานเล่นดาบนะ เป็น main ดาบเดี่ยว ทีมงานก็จะเลือกแฟชั่นดาบนะคะ เพราะจะต้องบอกว่าแฟชั่นดาบอันนี้คือมาแรงมาก เพราะว่ามันสวยอะใช่ไหม ใส่ให้ดูกันอีกทีนะคะ <laughs> มีคนรับบทนางอวยนะคะ นางอวย เห็นปะโอ้แล้วดูมันเข้ากับชุดเราสุดๆ ดูมีพลังนะคะ แล้วก็เข้ากับเปลือกแตงโมของเราด้วย <laughs> เห็นไหม คือเป็นคนที่แบบว่าชอบอะไรที่มันไม่ปกติอะแบบว่าปกติเวลาเราแบบเก็บดาบใช่ไหมมันจะไม่ได้เก็บอยู่ในทรงเนี้ย มันจะเก็บอยู่ในทรงนี้ถูกไหม แต่ว่าพอมันมาเก็บแบบนี้ได้ก็เลยรู้สึกว่าเราชอบอะไรที่มันต่างจากเดิมอะไรอย่างนี้นะ แต่ว่าถ้าเกิดว่าไม่ได้เล่นดาบไปเล่นเป็นเมนหอกเป็นอะไรอย่างนี้ก็คงจะเลือกชุดนะคะ เพราะว่าชุดผู้หญิงนะคะ อยู่ในขั้นที่ว่าสวยมาก ถึงแม้ว่าผมมันจะดูแบบว่าเราอาจจะทาแว็กเยอะ <laughs> เขาใช้แว็กกันปะวะ ไม่ใช่นะเขาใช้เจลใช่ไหม อาจจะทาเจลเยอะไปหน่อยนะคะ เวลาลู่ลมก็เลยไปทั้งแผงอย่างนี้นะคะ ก็เรียกว่าเป็นอะไรที่ขัดลูกตานิดหนึ่งนะคะเห็นปะ ถ้ายืนท่าอะไรมันเรารู้สึกว่ามันต่างกับปกตินะคะ ก็เลยรู้สึกว่าจะชอบแฟชั่นดาบเดี่ยวเป็นพิเศษนะคะ สำหรับโปรโมชั่นรอบนี้นะคะ แล้วก็นะคะสำหรับใครที่สนใจนะคะ ก็อย่าลืมนะคะว่าโปรโมชั่นของเราเนี่ยจัดในวันที่ 11 ตุลาคมนะคะ ถึงวันที่ 16 ตุลาคมนี้เท่านั้นนะคะ แล้วก็ไม่รู้ว่าจะวนกลับมาอีกครั้งเมื่อไหร่นะคะ เพราะฉะนั้นผู้เล่นคนไหนที่สนใจเนี่ยก็อย่าพลาดด้วยประการทั้งปวงนะคะ ถ้าไม่อยากรอนานแล้วก็อย่าลืมนะคะว่ามาลงทะเบียนเลือกรับไอเทมชิ้นใดชิ้นหนึ่งด้วยนะคะสำหรับผู้เล่นที่สะสมยอดถึง 3,000 บาทเนาะ โอเค เนี่ยชุดเราแบบ ออกจะเข้ากับแฟชั่นทุกชุด แล้วทำไมอันนี้มันดูงึกงักงึกงักมันดูบักบักวะ <laughs> เดี๋ยว ทำไมตัวเองดูบักบักอ่ะ อ๋อได้อยู่นะคะ เป็นไงล่ะ ชุดช่างเข้ากับท่ารับมีด โอ้ทั้งใจบอกเลย โคตรน่ากลัวเลย <laughs> หลายคนอาจจะสงสัยว่าเฮ้ยทำไมทีมงานทำไมมันออกมาสภาพนี้อ่ะเพราะว่าทีมงานเนี่ยได้มีการจิ้มหัวของผู้เล่นคนอื่นอยู่นะคะโดยความที่ว่าปกติเกมเราอ่ะมันจะหันหน้าไปทางตัวละครที่เราจิ้มหูแม่งโคตรน่ากลัวเลย <laughs> เห็นไหมถ้าเกิดว่าเราไม่ได้จิ้มหัวอยู่มันก็จะเป็นการรับมีดปกตินะคะ ชุดตั้งแพงใส่ยังไงให้ดูถูกวะเนี่ย <laughs> โคตรน่ากลัวเลยดูดิ ถ้าเกิดว่าฉากเป็นแบบมืดๆหน่อยนะนี่มันหนังแบบหนังฮอร์เรอร์แน่นอนนะคะ โอเคค่ะเจอกันใหม่คลิปหน้านะคะวันนี้ทีมงานลาไปก่อนสวัสดีนะคะ